เออทำไมมันร้อนงี้วะ
นี่หมู่บ้านเราเป็นอะไรวะมันแล้งปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย
เห็นเขาว่าเป็นเพราะโลกร้อนอ่ะ
แล้วถ้าเอาคูเจลมาแปะเงี้ยมันจะหายร้อนไหม
มึงปัญญาอ่อนเปล่าเอาคูเจลมาแปะ
แหมพูดเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้
คูเจลแผ่นแค่เนี้ย มันจะไปปิดโลกมิดได้ไงวะ มันต้องแผ่นใหญ่กว่านี้
เอายายขนาดคุมศพมึงมิดนะ
เออ คุมศพมึงด้วยอ่ะ
ไหวแล้วเว้ย
มึงร้อนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ใช่กูคันเสื้อไม่ซักจะใส่กำลังซะหน่อยไม่ไหวเหนียว
เออ แต่ว่าถ้าร้อนอย่างเงี้ยมันก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ย มึงมีวิธีแก้ร้อนมั้ยวะ
นี่
โอ้ โหกูหนาวทนไม่ไหวแล้ว มึงหาเสื้อกันหนาวให้กูทีดิสักตัวก็ยังดี
น้ำแข็งเหลืออีกสักก้อนไหม
ไม่อะกูขนลุก หนาวจัด
ที่นี่ยังร้อนขนาดนี้แล้วที่อื่นจะร้อนขนาดไหนวะ
นั่นสิมันต้องมีวิธีลดภาวะโลกร้อนสิวะ
นี่ไง
อย่างเงี้ยมันก็ลดได้แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ อยากจะให้คนอื่นลดด้วย
มึงนี่ก็ชอบคิดอะไรที่มันทำไม่ได้
มันต้องมีวิธีบ้างแล้วนะ
ถ้ามีวิธีคนทั้งโลกก็ต้องช่วยกันทำมาแล้วแหละคงไม่ปล่อยให้โลกมันแบบนี้หรอก
เออว่ะจริงอย่างที่มึงพูด
สองหนุ่มมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
ไม่มาทำอะไรหรอกมานั่งเล่นกัน
ฮะนั่งเล่นกันเลยเหรอ
รู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่
ไอ้เต๋าเห็นแม่แกถามหาอยู่นะ
แกคงจะเรียกใช้อะสิหรือถามหา
เฮ้ยแต่วันนี้ร้อนอ่ะ
โอ้ยร้อน
เออมันร้อนงี้ทุกวันแหละ
มีวิธีที่ทำให้โลกร้อนน้อยลงไหม
ก็มีวิธีอยู่นะ
อะไรบ้างอะ
เช่นการลดใช้พลังงานไง
ลดใช้พลังงาน งานบุญหรืองานแต่งอะ แหม นี่แม่งด่าแรง แม่งด่าไม่ออกเสียงเลย
ลดการใช้พลังงานก็เช่นปิดน้ำปิดไฟที่ไม่ใช้รถถ้าไปทางเดียวกันก็ไปด้วยกันไง
เอออันนี้ทำได้เลย
ก็ยังมีวิธีอีกนะ เช่นการลดใช้ถุงพลาสติกหันมาใช้ถุงผ้าแทน
แล้วถุงยางอะ ต้องเลิกใช้ด้วยไหม จะเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทน
เต่ามึงนี่ก็ลอกเรื่องตลอด
อย่างกระดาษส่วนมากเราใช้แค่หน้าเดียวก็เลยยุดกลับมาใช้ทั้งสองด้าน
ของบางอย่างที่เราสามารถนำกลับไปใช้ใหม่หรือรีไซเคิลก็ควรนำกลับไปใช้ใหม่ เพื่อลดพลังงานในการผลิต
แล้วแฟนเก่าเราไปรีไซเคิลได้ป่าวะ
มึงเคยมีแฟนด้วยเหรอ
คนหน้าตาดีอย่างกู มันก็เป็นธรรมดา
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เต๋ามึงนี่เป็นพวกไม้ป่าเดียวกันเลย
มึงจะบ้าเหรอก็ไม่ได้เป็นนะ
พูดถึงป่า วิธีที่จะลดโลกร้อนได้ดีที่สุดคือการปลูกป่านะ
ป่าเดียวกันใช่ไหม
ป่าไม้
เพราะการปลูกต้นไม้หนึ่งต้นจะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ถึง1 ตันตลอดอายุของมัน
โหถ้าปลูกเยอะๆคงจะช่วยโลกได้มากทีเดียวเลยนะ
แถมต้นไม้ยังให้ร่มเงาผลผลิต นำเก็บไปกินได้ไปขายได้
ต้นไม้นี่มีประโยชน์เยอะนะ
ต้นไม้มันมีประโยชน์แต่ทำไมคนเราถึงชอบไปตัดมันวะ
คนพวกนี้ก็เห็นแก่ตัวไม่นึกถึงอะไรทั้งสิ้นนอกจากผลประโยชน์ของตัวเอง
คนพวกนี้น่ารังเกียจเนาะ
งั้นถ้าพวกเราจะช่วยกันลดภาวะโลกร้อน ก็รีบไปปลูกต้นไม้กันเถอะได้ประโยชน์เยอะนะ
งั้นรีบปลูกเลยดีกว่าโลกจะได้หายร้อน
พวกเรากำลังจะไปร้านต้นไม้ไปหาซื้อต้นไม้ปลูกกันแล้วปะล่ะ
ไปสิ
มีไม้ป่าเดียวกันขายไหม
โหไปซื้อที่อื่นเถอะอย่าตามมานะ
เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นไปด้วย
หาที่ปลูกต้นไม้กันดีกว่า
ได้ที่ปลูกแล้วบอกเราเดี๋ยวเราไปขุดหลุมให้
ปลูกกันอยู่4-5 ต้น ไม่ทำให้โลกลดความร้อนลงได้เหรอ
สิมันจะพอเหรอ
ใช่ มันไม่พอหรอก คุณผู้ชมคะ พวกหนูเริ่มลงมือปลูกกันแล้ว คุณผู้ชมที่รับชมพวกหนูอยู่ ขอเชิญชวนให้ร่วมกันปลูกต้นไม้คนละต้นสองต้น เพื่อโลกของเราจะได้มีอายุยืนยาวขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับ มาช่วยกันปลูกต้นไม้กันเยอะนะครับโลกของเราจะได้ไม่ต้องมีหน้าร้อน
ช่วยๆกันนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ